โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะผมเนี่ยก็วันนี้เรามากับพี่ไม้กัน2คนนะทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้เรามาในม่านของการเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะนี่วันนี้เราจะขับเจ้าช้างตู้แอร์คันนี้นี่เองนี่ครับผมเพิ่งทำเสร็จเย็นนี้เลยนะทุกคนนะก็สวยๆแล้วเราเลยทีเดียวผมก็โมเดลตัวรถเดิมจากน้าป๊อป
Okay.
3D นะผมก็ใครสนใจก็ติดต่อน้าป๊อปไปซื้อได้นะทุกคนเนาะก็วันนี้เราจะมาขับเทรลเลอร์ของเรานะผมนี่คันนี้เซลล์นะครับผมเซลล์นะขายเล่นนะผมคันละ100
Okay.
บาทสนใจติดต่อได้จากเฟซชื่อเกมนะผมเป็นซูโม่ครับผมแทนเตี้ยแบบสไตล์เก่าๆวินเทจวินเทจหน่อยนะทุกคนนะก็สวยๆหล่อเลยนะเอาไว้ขนรถเกี่ยวข้าวเนาะโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับพี่
Okay.
โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน
เดี๋ยวผมออกก่อน
นี่ เดี๋ยวให้เสี่ยเกมเขาเอารถเกี่ยวขึ้นก่อนนะ
<laughs> โอ้
เอาทีละคันโอ้โดนถอยบีบ
ลิ้นพันนะพี่
โดนถอยอัดนี่เลยอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้
แตกแล้วมั้งนี่
ลิ้นพันนะพี่เมื่อกี้โอ้อยู่ดีก็พูดไม่ออก
โอ้ตายตายตาย ลิ้นเสี่ยเกมเขาเป็นอันนี้ใบพัดไงทุกคนแบบหมุนติ้ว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 ในปากไง
นี่ครับผมตู้แอร์ของเรานะทุกคนนะ
<laughs>
นี่
ออกได้ไหมนี่
ได้พี่ได้ ไปครับ
นี่เขามากับรถใหม่นะครับเขามากับรถใหม่นะเทรลเลอร์ครับ
เจ้าช้างตู้แอร์
โอ้ยนี่นี่นี่รถใหม่เขาก็ต้องแบบถนอมหน่อยนะปกตินี่ขับปื๊ดปาดปื๊ดปาดแล้วอ่ะ
ไม่พี่มันจะชนไงมันนึกว่าจะเกี่ยวแล้วพี่ไงผมตั้ง FOV มองไม่เห็น
นี่โอ้โหเป็นไง สุดยอด
สีน้ำเงินนะผมเหมือนกันเหมือนกับรถเกี่ยวเลยรถเทรลเลอร์เรา โอเค นะครับ เดี๋ยวผมตรงออกไปรอข้างหน้านะพี่
มาเดี๋ยวถึงคิวเราแล้วไปอีกหน่อยลูกพี่ไปอีกหน่อย
โอเคครับผม เดี๋ยวเราดูพี่ไหม
โอเค
เดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมตีวงออกก่อนพี่
เดี๋ยวเราไปเอาขึ้นก่อน
เราเอารถเก่ามานะผมไม่รู้ว่าจะไปดับตรงไหนนะทุกคนนะ
โอ้โห ไม่เข็นนะพี่ไม่เข็นนะ <laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าเครื่องจะไปน็อกตรงไหนหรือว่าไปจอดตรงไหนแล้วแบตหมดไม่รู้นะ เฮ้ยเลี้ยวออกไม่ได้เฮ้ย
โอ้ยวิ่งไปนี่เครื่องน็อกนี่แบบ งามไส้เลยนะพี่คนนั้นนะไม่เข็นให้อ่ะ <chuckles>
เลี้ยวได้ละทุกคนโอ้ปากเกี่ยวติดปากเกี่ยวติด เฮ้ยออกไม่ได้ ไอ้ได้ละได้ละ
คนขับแบบ ไม่เซียนนะทุกคนนะไม่เซียน
ไอ้ผมโยกไป
นี่เดี๋ยวเจอคนเซียน เหมือนเรียนมา
ไม่มันแคบจัดเลยพี่
แต่ก็ไม่ได้เรียนครับผม
ปากรถเกี่ยวมันไปติดไงพี่
นี่พื้นที่แคบนะบ้านเราแคบมาก
เนี่ย
นะครับ
ผมก็ว่าผมกะพ้นแล้วนะแต่มันก็ยังติด
ไม่พ้น
รถเกี่ยว
เดี๋ยวดูพี่พ้นไหมนี่ ปลาเกียวมันจะแบบเกาะกับตัวบ้านไหมนี่
รถ ใช่พี่
อืม
เดี๋ยวผมจัดรถเกี่ยวข้าวใหม่อ่ะรถเกี่ยวผมไม่ตรงละ
ต้องถอยโยก ต้องถอยโยกนิดหน่อยครับผม
ผมถอยโยกเป็น10 รอบแต่ตรงนั้นนะผมไม่เห็นผมไม่ทันได้ดูคลิปผมไม่ทันได้ดูพี่ตอนเอารถขึ้นเลย ตู้แอร์ผมเจ้าช้างตู้แอร์สีฟ้า
เย่
สวยๆหล่อๆเลยครับผม
ได้แล้วได้แล้วพี่ออกมาได้แล้ว
พี่นำเลยครับ เดี๋ยวทางไหน ไม่รู้ว่าแบตรถผมจะไปหมด
บ้านเรามันแคบไงบ้านเรา
เอ้า ท้องรถติด
อะไรนี่
เอาไปก่อนเลยพี่
เอานึกว่าเครื่องน็อกไปแล้ว
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
เลี้ยวขวานี่ไม่เกมไม่เลี้ยวออกไปนี่รถพี่ไปไม่ได้เกมเลี้ยวไปก่อน
อ๋อ โอเคครับผมต้องขึ้นแบบเฉียงหน่อยอะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ท้องรถผมมันติดเลย <laughs> ท้องรถผมมันติดจริง
ติดอะไรอ่ะ <chuckles>
ๆมันชันเกิน
ปึ๊บนี่ครับผม
ติดคอสะพานเดี๋ยวผมไปหลบให้พี่
ไปตรงมาเลยตรงมาเลย
เอาไปก่อนเลยครับผม
โอ้เขาเอา <chuckles> ไปชนเสาไฟ
เออ
อยู่ดีไม่ว่าดีไปชนเสาไฟนะ <chuckles>
เอ้ยมันยังชนอยู่เหรอ ผมว่าผมพ้นแล้วนะ
ชนดิ โอ้ยังจะบอกว่าชนอีกเหรอ โอ้โห
ขายเล่นคันละ100 บาทครับซูโม่คันนี้ สนใจติดต่อมาได้ครับผม หรือว่าจะยกไปเลยก็ได้นะผมยกไป 250 ครับ
นี่ เข้า มาในหมู่บ้าน
เทรลเลอร์ทำใหม่ เดี๋ยวครับผม ไม่รู้ว่าจะดับตรงไหนนะเฮ้ยปากเกี่ยวไปเกี่ยวป้ายวะน่ะ
โอ้กิ่งไม้แบบเยอะจัดเลย
เลี้ยวขวาใช่ไหมพี่เข้าไปในหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ขับมาเลยขับมาเลย
ใช่ไหม เฮ้ยไม่พี่ไม้ตรงไหม
อะไร
<laughs> เราโดนพี่ไม้ขี้ฮกอีกแล้วนะทุกคนนะ
ขี้ฮกอะไรเนี่ยพี่ก็ขับมาของพี่ดิ
ไม่ ผมนึกว่าขับเลี้ยวตรงสามแยกตรงนี้เลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
ไม่ตรงมาไม่ใช่เหรอ
ใช่นั่นแหละผมเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
หรือพี่ไม่ได้บอก
<laughs> ผมถาม
หรือพี่ไม่ได้บอกวะ
พี่ว่าไอ้เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านใช่ไหมพี่ไม้ก็ใช่ผมก็ฮะ
เอาเหรอ
<laughs> แล้วผมก็โยกดีผมเปิดแมปเช็คไง
<laughs>
โยกดีผมเช็คไงผมไม่เช็คผมก็ไปแล้ว
เออ
อ้อมแล้ว
เอาแล้วมาด้วยกันแต่ไปคนละทางนะแบบนี้ก็โอ้ยตายตายตาย
เลี้ยวซ้ายนะทุกคนนะตรงนี้
อะไรเนี่ยมาด้วยกันแต่ไปคนละทางนี่ โอ้ไหวปะนี่
ผมไม่เห็นพี่ไงผมไม่ทันเห็นพี่ไง
<chuckles> เนี่ยมาถึงแล้วนี่
ผมเห็นพี่ละข้างในละ
จอดตรงไหนวะ ไม่มีที่จอดเลยอะเดี๋ยวไปจอดในซอยแล้วกันนะครับ
เนี่ยซอยนี่ไง
เดี๋ยวจอดริมถนนแล้วกันนะ
จอดริมนี่ก็ได้พี่
ขอจอดหน่อยแล้วกันถนน
เดี๋ยว
ทางแคบนะครับ
ผมจอดล้อตรงนี้แหละ
ที่จอดยาก
วันนี้เราเอาเจ้าช้างตู้แอร์มาครับวันนี้เราเย็นสบายนะทุกคนนะบางคนก็ต้องทนร้อนไปหน่อยนะ
ไม่อากาศหนาวไงพี่ถอดออกไง
<laughs>
อากาศหนาวพี่ก็เลยแบบรับ
ทนร้อนไม่พอยังต้อง
แอร์ รับแดดไม่ใช่รับแดด <chuckles>
มาหลบไอ้ต้องมาคันอีกไงทุกคนนะ ฝุ่นข้าวไว้
ไม่ทันไม่ทัน
นะครับพี่ไปทางไหนไล่ไหนพี่
เนี่ยยาวๆเนี่ย เกมยาวแปลงไหนอ่ะ
ได้หมดครับผม
เชื่อเกี่ยวก็ได้นี่
ไล่ยาวซ้ายมือผมนี่เลยเหรอหรือว่าตรงไหน
เออนี่แหละอันนี้แหละ
โอเคครับผม กลางอุ้งเลย
เอ้ยยังไม่ได้กลางอุ้มเลย
พี่มันไม่กลางร่มเหรอรถพี่เหมือนจะกลางร่มได้ใช่ไหม
กลางได้แต่พี่ขี้เกียจกลางกลางได้กลางได้
ไม่ได้นี่ ครับไปก่อนเลยก็ได้ครับพี่
ไปครับอือหือเดี๋ยวเราเปิดงานก่อนครับผม นี่ฮะ
ตามก่อนเลยครับ
ดูคลิปรถเกี่ยวบ่อยแบบเสี้ยนเนี่ยเสี้ยนรถเกี่ยว เออไปเกี่ยวข้าวเลยนะ
ส่วนผมก็ขอ อนุญาต อยู่ในห้องแอร์เย็นๆนะ ไม่ต้องกลัวฝุ่นด้วย
นี่ขิงไง เดี๋ยวเจอตู้แอร์เราเดี๋ยว อย่างของเราก็มีแต่เราไม่ขับไงนี่
เจ้าช้างตู้แอร์สีเขียวก็สวยนะพี่
คันไหนอ่ะ
พี่ไปดู ไม่เราต้องไปทำพี่ผมในชีวิตจริงอะสวยมาก
เนี่ยพี่รอเกมวาดให้อยู่นี่
ไม่พี่เอาคันนี้ไปเปลี่ยนสีได้เลยนี่ได้แล้วมันเหมือนกันมันเหมือนกัน
รอ
แค่สปอตไลท์ของสีเขียวมันจะเป็นวงกลมเฉยๆสีตรงดากนี่ลายตรงดาก
อันนี้มันจะเป็นแปลงยาว
โอ้แปลงนี้ยาวนะทุกคนนะ
เฮ้ยมีอะไรด้วยวะน่ะเกม กองดินหรืออะไรวะน่ะ
ครับผม ฮะตรงไหนพี่
อะไรมีไซโลอะไรนี่
ของพี่ไง <laughs> ที่พี่ทำไว้ไง มันอยู่ใกล้นิ่ง ตายแล้วพี่ไหม พี่ทำไว้พี่จำไม่ได้บอก
ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่พี่มาเทสดินไว้ไงพี่จำไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวทีละแปลงก่อนเนาะ
ได้ครับผม
นี่วันนี้เราจะมาขับแบบสมจริงนะนี่
ได้ครับ แต่ไม่สมจริงอย่างหนึ่งที่ไม่กดแต่นะ
ไม่พี่ขี้เกียจกดไง เสียงดังไงพี่ไม่ชอบเสียงดังพี่เลยไม่กด
ขี้เกียจไม่ได้พี่โอ้โห ไปครับ รถเราตู้แอร์ชิวๆ ก็ใครสนใจใส่ตู้แอร์ก็ติดต่อมาได้นะผม
ตู้แอร์แล้วคือแบบ เออ
ก็ซื้อรถจากน้าป๊อปมาแล้วมาติดตู้แอร์ที่ผมได้นะไม่ว่ากัน
เออ
พร้อมทำระบบไฟให้ครับผมนี่
20 บาทนะ ค่าบริการ20 บาท
ถูกไปโอ้โห
<chuckles>
แค่ผมทำระบบไฟก็นานแล้ว
โอ้ยเกาะไม่เกาะนะ
อ่าไปเลยพี่ไปเอาเกาะเหรอพี่
ไม่เกาะไม่เกาะ
ผมนึกว่าเกาะ
เฮ้ย มันจะเสร็จแล้วเหรอเอ้ยยังนี่เด็กเกมมาอีกแถวหนึ่งเนี่ยพอดี
ใช่ ใช่แล้วอีกไร่หนึ่งด้วย แล้วผมบอกเลยว่าผมอัพอุ้งเกี่ยวผมมา ใส่ได้เยอะมาก ใส่ได้ 10,000อ่ะรถเกี่ยวผมอ่ะ
โอ้โคตรแบบ โคตรสบายอ่ะแบบข้าวยืนต้นนั้นถ้าเจอข้าวล้มนี่แบบโอ้โหไม่ไหวอ่ะ
แต่เจ้าช้างเขาชิลนะพี่ในเรื่องข้าวล้มแบบเนี้ย เอ้าพี่
ก็มันน่าจะชิลแบบแทบจะทุกอันนี้นะทุกค่ายนะพี่ว่านะ
ผมเกี่ยวไม่หมด ข้าวล้มยังไม่ทุกค่ายพี่คูโบต้าไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดถ้าคูโบต้าไม่ไปเอาถ้าไม่ไปอัพปากเกี่ยวมันจะทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่ผมจำไม่ผิดอ่ะ
เหรอ
ใช่
ไม่รู้ดิ
ผมเห็นเขาเดือดกันใน TikTok อยู่
เฮ้ยพี่ไปอีกแถวหนึ่งพอดีเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปอีกไร่เดี๋ยวผมไปไล่ข้างๆไงนะ แล้วรถใส่ข้าวเราพี่
ไม่ยังไม่มีเลยยังไม่ได้ขับมาเลย
โอ้พี่ไซโลมาจากไหนเนี่ย
ต้องไปขับมา ไซโลแบบเก่าไอ้ไซโลเก่าเขายังไม่ได้รื้อ
เออ เดี๋ยวผมรื้อให้พี่ไม่เป็นไรครับผมนี่ เอ
อ่าโอ้ยรื้อไวมากเลยอ่ะ
เออ เราแบบมีจิตอาสาอยู่แล้วนะ
โอ้เสร็จไปแล้วแปลงหนึ่งอ่ะอย่างไว
ไปครับ อยู่แล้วพี่ธรรมดา
นะครับผม
มากับรถแรงก็แบบนี้นะครับ ไป
เดี๋ยวพี่เริ่มจากฝั่งนี้ไปนะแปลงนี้
โอเคครับพี่ โอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะครับ เจ้าช้างตู้แอร์ของเรานะ ใครสนใจติดตั้งตู้แอร์ติดต่อมาได้ครับผม มีไฟด้วยเอาปิดไฟใต้ท้องรถด้วย ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ โชคดีผมไปอัพอุ้งมาโอ้ยพี่เทรลเลอร์พี่แบบจอดผิดทางผมมา ไม่ได้ละขับทั้งรถเกี่ยวกับทั้งเทรลเลอร์แล้วเรานี่ตอนนี้
อะไร โอ้ขยับนิดเดียวเอง
เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ละโอเค ไปครับเราไปขับรถเราต่อนะทุกคนนะ เฮ้ยมันติด damage อะไรอะทุกคน พี่จะต่อเลนไหนพี่
ฮะ
พี่จะต่อมุมไหนอะ พี่จะต่อละลายเก่าผมหรือว่าพี่จะขับวนหรือว่า
ใช่ต่อจาก วนเนี่ยพี่วนเลยนี่วนต่อลายเก่าเกมเนี่ย
อ๋อผมนึกว่าเราจะแบบเอาแบบกินเข้ามาหากันทีละนิดทีละนิดเลย
อ๋อเออแบบนั้นก็ได้
ถ้าทำแบบนั้น เออโอเคเดี๋ยวพี่วนกลับมาของพี่นะลายเก่าพี่ต่อนะเดี๋ยวผมวนกลับลายเก่าผมโอ้
อันนี้พี่ไม่เกมเอาไลน์พี่ไปเลยเดี๋ยวพี่
อ๋อ โอเคครับผม
เอาไลน์เกมไป พี่ได้วิ่งเลนนี้แหละ
เนี่ยครับ ไม่อาจละเรานี่ไม่ได้บอกกันในไลน์กลุ่มไว้ทุกคนนะ
เออไม่มีแต่แชทกลุ่มไลน์กลุ่มไม่มี
<laughs>
เออต้องบอกว่าไม่ได้อ่านแชทกลุ่ม
ตายตายตาย <laughs> อ่าไปครับผม เราก็ไปของเราครับในตู้แอร์เย็นๆนะทุกคนนะ
ตู้เอทั้งคลิปอ่ะวันเนี้ยดูทรง
ธรรมดาพี่
เออ
ขออนุญาตขิงครับผม อยู่ในห้องแอร์เย็นๆ เมื่อก่อนผมไม่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวตู้แอร์ผมเลยดูว่ามองว่าแปลกๆพออยู่กับมันไปนานๆก็รู้สึกว่าเท่ <laughs>
ใช่มันเท่จริง
และสบายกว่าเพื่อนด้วยไง
นี่โหเกี่ยวโคตรดี นะครับ
อ่าไปครับ วิ่งกลับลายเก่าเราเลยนะทุกคนนะพี่ไม้กลับมาแล้ว
พี่ยังไม่เต็มอุ้มเลยเนี่ย
ผมก็ไม่เต็มโหผมยังไม่ถึงครึ่งเลย ผมบอกแล้วรถเกี่ยวผมไปอัพอุ้งมาใส่ได้10,000
20ไร่ครับ20ไร่วันนี้
ของพี่7,000ไม่เหรอผมจำไม่ผิดอ่ะ
ไปครับผม
ตัวรถพี่มัน7,000ไม่ใช่เหรอตัวรถเจ้าช้าง
ฮะ ไม่รู้ดิพี่ก็ไม่เคยเปิดดู
เจ้าช้างตัวรถเดิมมันไหน5,000อ่ะ นะครับ ไปกันชิวๆนะ กับรถเกี่ยวตู้แอร์ เจ้าช้างไวไฟ อ่า
หรืออีกเลนนึงอ่ะเกมกลับมาพอดี
โอเคครับผมไม่หมดพี่ไม่หมดผมไม่หมด
หมดเนี่ยเลนนึงเนี่ยพี่กำลังไปเนี่ย
คน อ๋อคนละเลนนะพี่ผมนึกว่าพี่ยังไม่กลับมาละ
ใช่
ข้าวอย่างเยอะทุกคน คนละเลนกับพี่ไม้นะ เอ้ย อ่าเหลือ
เอาเหลือ โอ้เหลือเกิน
<laughs> อยู่ดีก็เหลือพี่
เหลือเหลือเหลือต้องหลบเมื่อกี้ไง
อ่าไปครับ เจ้าช้างตู้แอร์ เราก็ไม่ได้ทำคลิปรับรถใหม่นะทุกคนนะช่างเถอะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เป็นตัวเก่าเดี๋ยวทำค่อยทำตัวใหม่ไปรับตัวใหม่เอา <laughs>
ทำตัวใหม่มาก่อน
อ่า ผมกินมาอีกไร่นึงกันนะพี่
พี่ ยังไม่เต็มอุ้มอ่ะรถพี่อ่ะเอาดี
ผมก็ยังไม่เต็ม
พี่ว่าของเกมน่าจะหมดไล่เนี่ยถึงจะเต็มนะ
ของผมใส่มาหมื่นผมรถผม10,000อ่ะน่าจะพอๆกันละมั้งรถเรา
แล้วแก้มันแก้ยังไงอ่ะ
แก้ตรงโค้ดพี่
แก้โค้ดเหรอ
ใช่พี่โค้ดที่เราทำปกติเลยพี่
มันใช้ได้จริงเหรอ ไม่มันใช้ได้จริง
มันชื่อว่า ใช่พี่มันชื่อว่าฟิลอะไรสักอย่างฟิลอะไรสักอย่างนั่นแหละเต็มเลย
ไม่ฟูฟูลิมอะไรนี่แหละมั้ง
ฟิลพี่ FILL
ฟูอะไรวะตัว LL เนี่ยตัว
ครับผม
L อ่ะเออ
ใช่
ฟูลุ่มอะไรวะ
อ่า
ฟูล่ำฟูแลมอะไรนี่แหละ
ไปครับเจ้าช้างผม ไปเลยหล่อๆครับผมตอนนี้
ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิ โลละ13 บาทครับผมพร้อมขาย
อืม เดี๋ยวผมเก็บขอบให้ก่อนนะพี่เดี๋ยวพี่กินรอยเก่าผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะกินรอยพี่แล้วต่อจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมครับผม
ได้เลยครับ
นี่เรามาต่อรอยพี่ไม้นะทุกคนนะลายพี่ไม้อยู่ตรงนี้ นี่แหละแล้วต่อจากนั้นเราก็กินเข้าหากันทีละนิดเลยพี่ ผมเก็บขอบให้ด้านนอก ไม่ต้องขึ้นถนนละ ง่ายๆครับผม โอ้ไร่นี้ก็ใหญ่เอาเรื่องนะทุกคนนะ โคตรชิล อ๋ออยู่ดีก็แหลก <laughs> พี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่ไปสูงใส่
แล้ว
<laughs> เอาแล้วพี่เต็มแล้วเหรอ
ข้าวไม่หมด ยังเกี่ยวข้าวไม่หมด
อ๋อตรงนั้นมันปากเกี่ยวมันยกพี่
ต้องข้ามไปเมื่อกี้
ปากเกี่ยวพี่มันยกใช่ไหม
ไปครับอือหือ
อ่า
โอ้โห ดูมันยิงไอ้เศษฟางครับผมโอ้โห ตรงริ้วเลยอ่ะ
เรา มันไม่กระจายนะพี่เนาะ ไปครับ เกษตรพัฒนา KPI ต้องไปทำเพิ่มครับผมต้องไปทำภายใน VIP เพิ่ม แล้วเรามาซิ่งจัดเลยทุกคน จี้พี่ไม้ละจี้ตูดพี่ไม้ละนี่
อ่ะ FOB ก่อน
เดี๋ยวนะ ครับ อ่า เจ้าช้างผมยังใส่ได้อีกเยอะพี่
หมดหมดหมดไหมเกมหมดไหม
ไม่หมดพี่
หมดอยู่นะพี่ว่านะ
พี่ต้องกลับมาอีกรอบนึงใช่
ไม่หมดเหรอ
เดี๋ยวอีกรอบนึงอะพี่กลับมาได้ ให้รถพี่ไม้ปิดงานนะผม
โอ้อุ้มข้าวพี่ไม่รู้ว่าอุ้มข้าวพี่จะเก็บเต็มก่อนไหม ไม่งั้นก็แบบเต็มพอดีอ่ะ เอาชิบหายแล้วเต็ม
อ่าแสดงว่า 7,000รถพี่ 7,000
เออ ซื้อของ เอาของเกมดีกว่า
รถพี่7,000พี่รถผม10,000ได้อยู่ผมได้อยู่ ไปครับเราไปเรื่อยๆของเรานะ เอารถแรงเริ่มหมด <laughs> ขึ้นเนินนะผม
เออของพี่ก็หมดแรงตรงนั้นเหมือนกันนะ เมื่อกี้นี่
<laughs> อยู่ดีๆก็อ่อนแรงผมนึกว่ารถจะพัง ข้าวผมใกล้เต็มแล้วนี่ผมว่าข้าวผมน่าจะ8,000แล้วเนี่ย ยังไม่หมดนะพี่เต็มข้าวผม เฮ้ยเต็มพอดีพี่
เอาไม่หมดดิ
ใช่พี่ อ่า
โอ้ตายแล้ว
รถใส่ข้าวครับ
เอารถอะไรมาใส่ดีนี่
ต้องการรถขนข้าวด่วนๆครับ
เดี๋ยวพี่ดูรถกระบะก่อนมีไหม
ครับ
เฮ้ยมีคันนึง ใส่กระบะก็ได้มั้ย โอเค
อ้าวค้างค้างค้าง เราไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ รถกระบะขนข้าวพี่โอ้ยโคตรเฟี้ยวพี่ไม้ทำบ่
ใช่ ใช่พี่ก็ทำขายอยู่ <laughs> อันนี้ เกมเพิ่งเห็นเหรอ
เต็มไวป่ะเนี่ยพี่รถกระบะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องลองดู
เดี๋ยวผมลองผมดู ผู้ผมมันใหญ่อยู่
เอ๊
เอารถผมชนด่านก็ว่าอยู่รถผมบินไม่ไป พี่ไม่ตั้งพี่ไม่ใส่ไอใส่ให้มันเยอะๆ
เดี๋ยวพี่ทำไม่เป็นอ่ะ
20,000 17,000เลยนะพี่พี่รู้ไหม
เต็มก่อนไหมวะ เออ มีลุ้นนะนี่
เต็มก่อนพี่แน่นอนแต่เราก็ไปเก็บที่เหลือหมดอยู่นะ
เออใช่ใช่
เต็ม
โอ้โหเต็มโอ้โห
<laughs> ไปครับเก็บต่อครับผม
ไปหมดเอ้ยเกมไปรอบเดียวก็หมดแล้วนี่
ยังพี่มันจะมี
ใช่ไหม
น่าจะพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองไปดูก่อนอ๋อน้อยอยู่ตรงโน้นอีก
ใช่พี่มันจะมี ไอ้จำล่อมตรงนี้พี่
อะไรคือจำลอม คืออะไร
สักนิดนึงอะพี่ นิดนึงจำลอม ไปครับ โอเคครับผม ขายรถเทรลเลอร์นะผมฟูโซ่นะสนใจติดต่อมาได้ครับผม ในกลุ่มในเพจของพวกผมได้เลยนะผม เพจพี่ไม้อะมอดฟาร์มนะผมเพจ30,000 กว่านะทุกคนนะ เนาะพี่เนาะ
ใช่ไม่ถึงสี่สักที
อืม นะครับ
ต้องมาเข้ากันเยอะๆแล้ว
ใช่ครับผมต้องมากันเยอะๆผู้ติดตามพี่300,000อ่ะต้องรีบไปเข้านะ แปะลิงก์เพจพี่แปะลิงก์เพจไว้
แปะอยู่แปะตู้คีปอ่ะ
เข้ามาติดตามเพจพี่ไม้เยอะๆครับผมไม่ใช่เพจพี่ไม้เพจผมกับพี่ไม้ <laughs> ผมเป็นแอดมินรองครับผมพี่ไม้เป็นแอดมินหลักครับ มาจอดดีกว่าพี่ โอเค ดับเครื่องไว้ก่อนเลยทุกคน
อืม นี่เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ไปเก็บฝากดับรถกระบะหน่อย
รถกระบะไม่ได้ดับแอร์เย็นฉ่ำเลยทีนี้
นี่ รถกระบะยกน้ำได้นะครับคันนี้ <laughs> เชื่อไหมว่ายกน้ำได้นี่
พี่เอาคันไหนมาทำอ่ะ
เดี๋ยวโชว์สเต็ปให้ดู เทข้าวทิ้ง
ไอ้ยะ
เป็นไง นี่ ประมาณนี้
โชว์สเต็ปแล้วเท่เท่พี่ปิดคลิปดีกว่าพี่
เท่ไหม โอเค เรียบร้อยครับผม20ไร่นะนี่ครับ3แปลงนะครับก็2คันนะรับจบ
<laughs>
ใครที่ชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ